สวัสดีครับ ครับผม ในคลิปนี้ก็ มา เบิ่งเรื่อง ไฟ ABS นะครับ ไฟ ABS สี่ครับ ไฟ ABS แล้วก็มีไฟ นี่ครับ ไฟเบรกมือ ขึ้นมานะครับ เอาเบรกมือลงนะครับ เบรกมือลงแล้วเนี่ย ไฟเบรกมือกับประดับนะครับ ก็ได้ลอง จับเครื่องเอาเครื่องจับเบื้องแล้วนะครับ ก็ มันก็บอกมาว่าฟ้องมาว่า เกี่ยวกับ เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ข้างล้อหน้าซ้ายกับล้อหลังขวานะครับ กับบ่รู้อันนี้ว่าเป็นเพราะ ความสกปรกของลูกปืนเอง หรือว่า เป็นเพราะสาย ABS เองนะครับ ที่มีปัญหา ก็เลยเฮ็ดให้ไฟเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เลยให้มัน ในระบบ ABS เนี่ย บ่ทำงานนะครับ แล้วก็ ขึ้นมา แล้วก็ไอ้ไฟเบรกมือเนี่ยขึ้นมาติดค้างอยู่นะครับ ก็คือ มาเบิ่งกันนะครับว่าเป็นเพราะ สายมันขาดหรือว่าเป็นเพราะลูกปืนมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อเบื้องนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะ จัดการรื้อแล้วนะครับ ครับก็ได้ถอดล้อแล้วก็มาเอาเซ็นเซอร์ออกมาเบิ่งแล้วนะครับ เอามาเบิ่งสายเบิ่งสายว่ามันก็เรียบร้อยดีครับบ่มีหม่องใดขาดนะครับ ผมก็ได้งัดเซ็นเซอร์ออกมานะครับ งัดเซ็นเซอร์ออกมาเบิ่งนะครับ ถอดเซ็นเซอร์ออกมาเบิ่งครับ คือมันยึดน็อตเบอร์10อยู่นะครับอยู่ตำแหน่ง นี่นะครับ พอถอดออกมา ถอดออกมาเสร็จนี่ก็ มีแต่เนี่ยนะครับมีแต่ขี้ฝุ่น เห็นไหมครับคราบเขม่าคราบ จระบีนะครับนี่ครับหนาเลยครับ หนาปึ๊กเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ที่นี่เขาก็เลย ยิ่งหากันว่าพอแล้วมั้งครับนี่ครับ นี่ครับหนาอย่างตึกเลยนะครับ ส่วนสภาพไอ้พวกสายพวกหยังก็ เบื้องแล้วก็ดีอยู่นะครับบ่มีหยังที่ เบื้องแล้ว ว่าหนาขาดนะครับ มันสิเสียได้ก็ มีแต่มันขาดอย่างเดียวนะครับ ที่มันเสียได้นะครับ ส่วน ข้างในก็ผมก็จะ ฉีดแค่ โซนแน็กเข้าไปนะครับฉีดเข้าไปล่างในนะครับ ฉีด มันก็สภาพแบบพ่นๆมันก็บ่ได้ถือว่าหลายนะครับ อันนี้นะครับผมก็ฉีดเข้าไปข้างใน ฉีดน้ำมันอันนี้ผสมเข้าไปใส่นะครับ ปึ๊บ ฉีดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวเอาน้ำมันฉีดล่างๆนิดนึงนะครับ ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ น้ำมัน เดี๋ยวมันจะ ไหลออกเองเลยครับ ถ่ายผู้เดียวนะครับ ลำบากแน่หน่อยไม่เป็นหยังครับผม โอเคครับ ใสสะอาดนะครับผม ที่นี่ก็ มาล้างตัวนี้นะครับ ล้างฉีดน้ำมันออกครับ ทำไมครับถือจานว่าแม่ครับน้ำมัน พวกนี้มันแห้งเร็วอยู่แล้วครับ ฉีดน้ำมันถือจานว่าแม่นะครับเช็ดเอานิดนึงครับ นี่ครับก็ประกอบขึ้นนะครับ ตอนประกอบก็ ให้มัน เบิ้งดีๆนะครับให้มันลงสนิทสนิทนะครับ อย่าเพิ่งขันเบอร์10อัดเลยนะครับ ต้องเบิ่งว่ามันสนิทหรือยังนะครับ ถ้าผู้ใดใจห้อนขันเบอร์10อัดลงเนี่ย จากที่พันเสียนะครับเนี่ยเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ จากที่พันเสียเนี่ยเฮ็ดให้เสียเลยนะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อให้ลงสนิทสนิทก่อนนะครับ ผมจะได้ ไปเฮ็ดล้อหลังนะครับอันเบอร์10ล็อกไว้นะครับ ครับผม ครับ ผมก็ได้ ไล่เช็คสาย พวกนี่ครับสัญญาณ ไล่เช็คสายสัญญาณเฮ้ยมีแต่เช็คเว้ย เช็คสายสัญญาณนะครับ เช็คเบิดสุล้อแล้วล่ะเช็คล้อหน้าซ้ายขวานะครับ ว่ามาหรือบ่มานะครับ ไล่เช็คเบิ่งว่า มาบ่ส่วนข้างหน้าเนี่ยมาเบิดนะครับ สัญญาณมาเบิด มีล้อหลังฝั่งซ้ายเนี่ยบ่มาครับ ผมเช็คเบิ่งบ่มี ไฟมานะครับบ่มีไฟมา ก็ ผมก็เลยได้ไล่เรือว่าสายมัน ไปยังไงนะครับ ไล่ยินเบิดนะครับ นี่ครับไล่เช็คมองต้นครัวมัน มองนี้นะครับ มองต้นครัวมองนี้นะครับเนี่ยปลั๊กเนี่ยครับมันต่อกันเนี่ยปลั๊กจากมาจากล่างนะครับ เห็นไหมครับมาจากล่าง มาจากล้อครับ บ่มาอ้าว บ่มาก็เลยไล่เช็คมาอีกครับ พอจุดบอดตรงนี้ครับผม โอ้โห ไอ้หนูนี่ครับมันมาแคะ สายครับผมสายไฟครับ แล้วที่นี่สายเนี่ยมันติดกันเนี่ย สายสัญญาณเนี่ยมันติดกันขาดนะครับขาดเลยครับเนี่ยครับ มา หางานให้นะครับ แต่หนูซิ่งหนู มันมากัดเฮ็ดหยังกับบลักเขาเจ นี่ครับมันมาหมักอยู่นี่ก็เลยหาบ่พอครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการต่อสายขึ้น แล้วไปลองกัน ว่าใส่ได้หรือยังครับ ผมคิดว่าน่าจะใส่ได้แหละ เพราะจุดแบบบอดขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเส้นแต่ละเส้นนะครับของสายเส้นเซอร์นี่ก็ สายสัญญาณนี่ก็ ดีเบิดครับบ่มีอันใดที่มันแบบ ที่มันผิดแปลกไปที่มันแบบเหมือนจะเสีย นะครับผมก็ไล่เช็คไฟเรียบร้อยแล้วแหละโอเคไฟก็มาเบิดนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการ ต่อสายไฟขึ้นก่อนนะครับ